ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เราอยู่กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง ตี 5 ครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความสัตย์จริงบ่ได้ว่ากัน เช้าวันอังคาร ตี 5 ครึ่ง มื้อนี้ตรงกับวันหยังครับ คุณอุไร ฮู้จักวันที่บ่มื้อนี้ บ่ฮู้จักพี่น้องผม บ่ฮู้จักวันที่ เจ๊ไหม วันที่หยังครับมื้อนี้ วันที่ ยูทูบเบอร์บ่ฮู้จักวันที่ วันอังคารที่ 27 มิถุนาคมเด้อพี่น้องเด้อ มิถุนายนบ่ เออ วันที่ 27 มิถุนายน ฮะ เขากะดังกะอยากเปลี่ยนนั่นละ บักไม้บักไหลมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ตลาด เดือนหน้ากะสงกรานต์ว่าซั่นพี่น้อง บางคนว่า เอาเข้าไปห้าให้เต็มที่พี่น้องผม ห้าขี้แตกขี้แตนเลย เอา เฮาสิมาเริ่มจากปลาทูของเจ๊ไหมก่อน สดทุกมื้อเนาะเจ๊ไหม เฮ็ดคู่มื้อ สดทุกมื้อ สดทุกมื้อ เฮ็ดคู่มื้อ ส่งฮอดทรายมูลพี่น้องผม มื้อละ 300 แพ็คบ่พอ มื้อละ 300 แพ็คบ่พอ เศรษฐกิจบ้านบ่าวมีก็ถือว่าใช้ได้อยู่กับเขียงหมูที่ไวที่สุดในโลก ขายไวที่สุดในโลก กะละมังมันอีหยังล่ะเดี๋ยวนี้ อ้าวพี่น้อง คนหุ่มเต็ม เขียงซี้นก็ขายดีแล้วพี่น้องเด้อ บ่ว่าแต่เขียงหมู เขียงซี้นแม่ปิงปอง เขียงหมูแม่นุช
โลหนึ่งป้า 180 อันนี้แถม
มีแถมบ่พี่น้อง ข้อยเห็นแต่เราแถมคู่เจ้า แล้วบ่แม่นแถมเจ้าเดียวดอกพี่น้องผม อันนี้แถมว่าซั่น เรา
แถมบ่
แสดงว่าเราติดนิสัยแถมพี่น้องผม ขอโทษเด้อ เพิ่นว่าบ่อภัยเนาะพี่น้องเนาะครับ เขียงหมูแม่นุชพี่น้องผม บ่าวมีก็อยากได้ใส่ไปต้มเดียว
แถมหรือเพิ่นจะอยู่
บ่ได้แถมบ่เป็นตาอยู่ โอ้โห เขียงหมูที่เป๋ที่สุดในโลกแล้วพี่น้องผม บ่ได้แถมบ่เป็นตาอยู่ เนื้อแดง หมูที่เพิ่นฆ่าเป็นหมูน้อย
จ้ะ
กระพงกระเพาะอีหยังไปเบิดแล้วแม่นบ่
ไปเบิดแล้ว
ข่อยเสียดายเด้
มันมีเงินอยู่ในนี่ 300 นั่นนะ นี่ 180
อีก 120
แม่น เอาอีหลายยิบ
ใส่
กระดูกมัน
ใส่ ใส่
ใส่มื้อนี้พ่วงใส่ไปแล้ว
พ่วงใส่ไปแล้ว
จ้ะ
ขนาดว่าตี 5 ครึ่งนี่ครับ เย็นนี่ผมบ่าวมีของเขาก็เบิ่งเวลา ตี 5 ครึ่ง เดี๋ยวจังมาจับตับของเรา
ตื้มได้ปะ
ล้างเราละมือก็ได้ ตับตอนงามๆ เอาไปจู้ดิบกับโกมิดบ่เนาะ ครับ ฝอยซื้อพ่อบาทบ่ ฝอยซื้อพ่อบาทบ่ฮู้คือกันแม่ ฝอยขัดหม้อมันกับ 5 บาท 10 บาทนี่แหละ
นี่เอาไว้ก่อน
ตับพี่น้อง ตับ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ นี่
ฝอยขัดหม้อก็ 5 บาท 10 บาทเด้อครับเด้อ เลือดแดงๆ ก็มี ไผมักลาบ สายลาบหมูนุ่มๆ ไปเฮา ตอดไส้ตันนี่ขายจังใด มันเป็นแนวใดวะไส้ตัน
ไส้ตัน เออ หมูหน่อย เอาขึ้นมาสิ 20 บาท
โอ้ย เก็บไว้นี่สิเอาอยู่ เก็บให้ข่อยเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาใส่ไว้ ไส้ตันพี่น้อง หมูตัวเดียวก็มีไส้ตันซ้ำนี่ตัว เสียวซ้ำใดพี่น้อง เดี๋ยวเราจะหาไส้อื่นเพิ่ม แต่ว่าเอาไส้ตันอิงไว้ก่อน ของคุณแม่ได้ลาบหยังครับ ลาบช้างบ่
ลาบช้างจ้า
ของคุณแม่ใบของเฮาพี่น้องผม ขาประจำไก่เฮ็ดดี
ไส้ตันตัวมันแซ่บ
อุ้ย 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 ยังเจ้าสิกินอยู่นี่ซ้ำบ่
โอ้ย คุณเด้ใส่ท้องเอาดีล่ะ บ่ทันบ่ได้ กูได้แต่เป็ดตีมา
เฮาผองใส่ถ้วย เฮาจัง ฮะ
ไปซื้อ บอกเขามาซื้อเป็ดนี่
เป็ดบ่
เป็ดตัวละ 250 ขาย
เป็ดตัว ถูก ขายถูกๆ ลาบไก่สดๆ พี่น้อง ลาบไก่ใหม่ๆ กับคุณแม่ใบเฮามื้อนี้ใส่คำว่าเบื้องหลังเจาะติดบ่าวมี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตี 5 ครึ่งอะ แต่มันคือแจ้งไวเด้คือคุณแม่
จังว่ากูว่ากูละฟ้าวเอ้ย กูปิ้งปลาดุกไว้
ว่าก็ตี 5 ครึ่งเด้นี่
เอ้ย ได้ยินบ่ กูว่าสิมาก้อยใส่บักม่วง กูบ่ได้มันสวย
ลาบ อันนี้ลาบเป็ดหรือลาบไก่
ลาบไก่ค่ะ
ลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่งามๆ
ลาบไก่บ้านค่ะ ลาบไก่บ้าน
ข้าวต้มมี เอาเป็ดบ่ ว่าท่านได้ลาบ อันนี้ข้าวต้มลาว เออ เอาคุณแม่ใบไปก่อน อ่ะ เขียงหมูก็เฮ็ดไป กว่าสิไปฮอด กว่าสิไปฮอดจอดถึง โอ้ย กระบองอยากได้นี่ คุณแม่กระบองจักบาทนี่
อันละ 10 ค่ะ เอาแม่
เอา 10 บาทก็ปานได้ฟรีแล้วนะ ว่าแม่น 20 บาทบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้ กระบอง
ขาย 10 ขาย 20 บ่ได้ดอก มันแพง ขายถูก
เดี๋ยวข่อยไปแซวให้ อ่ะ ปลาแดกพี่น้อง นกป่าบ่ได้มาเนาะ นกป่านี่
บ่ บ่ทันได้อยู่
ข่อยตั้งใจวันอังคารมาแท้ว่าซั่น ยอดผักอีหลำเด้อพี่น้องเด้อ ผักกะแยงยามนี้ก็มีกินพี่น้อง ผักกะแยงยามนี้ก็มีกินเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นยอดอีหลำ แล้วก็หน่อไม้หวาน แล้วก็หน่อไม้หวานของอีแม่เพิ่น หน่อไม้หวานบ่พอ หน่อไม้ส้มก็มีพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็มี เอาลงมาสลัดพี่น้องผม เฮาสิไปจังใดต่อ เฮาสิไปจังใดต่อ เดี๋ยวบ่ได้เบิ่งเป็ดก่อน เป็ดตัวเท่าไหร่ก่อนคุณแม่ 250 ปานได้ฟรีพี่น้อง อุ้ย มันก็สิ 2 โลพุ้นตัวนี่ 2 โลกว่าอยู่ดอก 250 พี่น้องผม มีเงินพอซื้อกินอยู่ดิ เป็ดตัวละ 250 นี่ ลกขนพร้อม หมกก็มี หมกหน่อไม้ หมกไก่ หมกหน่อไม้ แม่นครับ หมกหน่อไม้ หมกไก่ ลาบไก่ ข้าวต้ม ผักอีตู่ บักหอยจูบเนาะนี่เนาะ บักหอยจูบ ผักอีตู่งามๆ ไปใส่แกงปลาค่อใหญ่ บักหอยจูบงามๆ พี่น้องนี่ เป็นบักหอยเด้อครับเด้อ เป็นบักหอย
ถุงละ 20 บาท
สบๆ ละ 20 ปานได้ฟรี มันก็ปานได้ฟรีเบิดคู่แนวนั่นล่ะ
มาละ 20 ลูก
เออ มันก็ปานได้ฟรีเนาะ ไม้ต้มแล้วก็ 20 บาท
จ้า
ถืกปานได้ฟรีพี่น้อง สี่หน่อบักใหญ่ สี่หน่อบักใหญ่ 20 บาท ต้มแล้วพร้อมปอกกินได้เลย
ปอกกินได้
ปอกกินได้เลย ของคุณน้องเมย์เฮาเหมือนเดิม ขนมที่เป็น เขาเอิ้นว่าแบรนด์มาตรฐานประจำตัวเพิ่น
ผักแป้น
ขนมผักแป้น ขนมผักแป้นทอด แบรนด์ประจำตัวเพิ่น แกงไตปลาข้าวปุ้น แกงไตปลา โอ้ ตลาดกลางบ้านมันดีกว่าคลองถมหม่องนี่แหละพี่น้อง มันใกล้แล้วมันแบบ บอกบ่ถืก ผัดหมี่ 20 หรือ 10 ครับ ผัดหมี่ 20 บาทพี่น้องผม ผัดหมี่ 20 บาท แล้วก็ข้าวผัด
ไก่มีข้าวผัด
อันนี้หมกไก่ แม่น หมกไก่ 10 บาท ข้าวผัด อันนี้หยัง ขั่วไก่บ่
อันนี้ตุ๋นไก่
ขั่วไก่ตักสดๆ ตุ๋นไก่พี่น้อง ตุ๋นไก่ตักสดๆ เลย
20 บาท ป่นปลา
ป่นปลา อุ้ย ป่นปลามีไอ้นี่พร้อมบ่ มีข่าลวกพร้อม
ข่าลวกพร้อมเนี่ย
ป่นปลามีข่าลวกพร้อมพี่น้อง ตะออนซ้อน
ข่าลวกแล้วก็มี
ข่าลวกแล้วก็มี
10 บาทเนี่ย
อ๋อ
ผู้ใดต้อง
ชุดละ 20 คือกันนี่
20 บาท
20 บาท ป่นปลาพร้อมผัก ข้าวผัดเฮา ข้าวผัดเฮา ของแม่ผู้ใหญ่คือหมกสดครับ นี่เป็นของหวานบ่ครับ บ่เป็นของคาวแม่นบ่
บ่ สังขยาหน้าไข่
สังขยาหน้าไข่ของคุณแม่ผู้ใหญ่
ไก่ อันนี้ป่นปลา
อ่อมไก่ ป่นปลาข่อพี่น้องต้องย้ำครับ บ่แม่นปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฟังให้เข้าใจว่าปลาข่อ เนื้อนุ่มละมุน
ปิ้งหมูนมสด
แม่สาวน้อย ขายหยังแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยนี่
ขายปิ้งปิ้ง
รถอีหยัง จัก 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 คันให้ข่อย ข่อยก็เอาอยู่ หมูปิ้งพี่น้อง เป็นตากิน ตากินเนาะครับ ป่นปลาข่อ 10 บาท น่าสนใจมากๆ น่าสนใจมากๆ พี่น้อง ขนมข้าวต้มมีฮอดบักหมาก มีฮอดบักหมาก ขนมอีหยังบุเขาเอิ้นนี่
ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัวเนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ ขนมดอกบัวก็ยังมีพี่น้องผม เออ อูหน่อไม้ อูหน่อไม้พี่น้อง อูหน่อไม้ แล้วก็ต้มหน่อไม้อีกแล้ว บักนาว ก้อยปลาเจ้านี่แซ่บพี่น้อง ว่ามีรับประกัน ซื้อกินแทบทุกอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นก้อยปลาดุกใส่บักม่วงเด้อครับเด้อ ก้อยปลาดุกใส่บักม่วง อันนี้เป็นลาบปลาตองเนาะครับเนาะ คุณแม่เนาะ อันนี้เป็นลาบปลาตองสุกแบบสุกพี่น้อง เป็นลาบปลาตองแบบสุก อันนี้ซุปบักเขือแซ่บๆ พี่น้องผม ซุปบักเขือก็มาพี่น้อง ซุปมะเขือก็มา ไข่ไก่ ไข่ไก่ออร์แกนิก ก็สิว่าออร์แกนิก เราเลี้ยงเอง เราบ่อเองพี่น้อง เอาคุณพ่อ มันบ่ทันดังโป้งเป้งโป้งเป้ง เฮ็ดจั่งใด บ่ อย่างน้อยยังโป้งเป้งโป้งเป้ง เพราะว่าจุดขายของลาวเลย แบรนด์ประจำตัวลาวเลย เอกลักษณ์ของลาว ซิกเนเจอร์ของร้านลาวนี่คือมันต้องโป้งเป้งโป้งเป้งพี่น้องผม บ่ทันได้นุ่งโสงมาแต่บ้าน เดี๋ยวเฮาจั่งกลับมาเนาะครับเนาะ เฮาจั่งกลับมา เอาพระคุณเจ้ามาพอดีพี่น้อง พระคุณเจ้ามาพอดี ทุเรียน 140 พี่น้องผม ทุเรียน 140 หอมพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าหอม ภาษีบ่เห็นราคา 140 ต่อโลเด้อครับเด้อ สะตอ ล่องกอง เต็มสูตร ปักไต้ มังคุด เหาะ พี่น้องผม บ่ได้เว้าเล่นเด้ บ้านบ่าวมี มีฮอดโตเกียวขายอยู่มื้อเช้าอะ ลองเบิ่งเอาโลด ไส้กรอกดุนบักใหญ่พี่น้องผม บ้า จะเอาอีหยังอีกกับชีวิตพี่น้องเอ้ย ได้หยังไปกินอุตสา
ได้นี่ละค่ะ
โตเกียว เอา โอ้ย ลืมเบิ่งพระคุณเจ้าพุ้นนะครับ พระคุณเจ้าเพิ่นกายแล้ว เฮาว่าก็ต้องครบสูตรเนาะครับเนาะ นี่พระคุณเจ้า หลวงพี่เข้าไปอยู่ในร่มเกล้าสวพักใหม่ จักมื้อบุแล้วล่ะกะนำโดยท่านพระครูเพิ่นคือเก่าแล้วพี่น้องผม โอ้ย เหยียบบ่ทันเด้อ ขออภัยหลายๆ พี่น้อง ขออภัยหลายๆ พุ้น แม่ออกก็ได้ ใส่บาตรแล้วก็แยกย้ายกันซื้อของถอนตัวบาท คุณแม่ได้หยัง เอาได้ผักบัวไปกินกับข้าวบ่ครับ
ว้าย กินผักบัวกับข้าวเป็นอยู่บ่
โอ้ เอาไปใส่ลาบใส่อ่อมพี่น้องผม โอ้ย บ่าวมีนี่ว่อนถือฝ่ามือเราอีหลีเด้ เอา โอ้ย บ่เป็นหยัง คุณแม่มาดีคือหยังนี่ งามงามเป็นลบ หน้าตาดีบ่พอ นิสัยดีอีกเด้คุณแม่เรา เราถือค้อนไว้ตัว เราถือค้อนไว้ถ้าไล่นั่นไล่นี่ เอาไปเบิ่งอยู่ผู้เดียว เตียงเดียว อยู่ผู้เดียว มาหาแนว เอ้า เท่าบ่พี่น้อง เท่าอัดขวดบ่ โอ้ น้ำยานาง โอ้ย ว่าแม่นเท่าอัดขวด น้ำยานางเนาะ ไม้ส้ม อัดขวดจะขายจังไดล่ะ 10 บาท อุ้ย อุ้ย เว้าไปหลายคุณแม่
ขวดละ 10 บาท
เอา มันคือสิถืกคักแท้ โอ้ย ไปเกียงใส่ไก่ได้เป็นตัว ขวดละ 10 บาทพะนะพี่น้อง ข้าวต้ม ข้าวต้มลาว บักพริกอ่อนๆ ไปกินกับส้มผักเสี้ยนเนาะคุณแม่เนาะ ขอซิมได้บ่ เดี๋ยวขอซิมบักพริกเราเบิ่งก่อน บักพริกร้านเราดีบ่ดี มาพี่น้องผมกับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเอง ตี 5 กว่านี่ แต่ว่าบรรยากาศอยู่ในบ้านนี่คือแบบเนี่ย เบิ่งแบ็คกราวด์ของบ่าวมี บรรยากาศอยู่ในบ้านเฮานี่แบบ มันแจ้งจ่างป่างนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็คือตี 5 ครึ่ง บ่าวมีเริ่มสตาร์ทคลิปตี 5 ครึ่ง เอาพี่น้องผมเงิน 12 ล้านก็ส่ำมาอยู่บ้านบ่าวมีบาดนี่ เอาพี่น้องผมบักพริกหวานบ่หวานลองเบิ่ง หวานพี่น้อง เจ้าคือมีบักพริกหวานคักแท้ กินเข้าไปแล้วชื่นใจ ชื่นใจพี่น้องผม หาส้มผักเสี้ยนบ่ได้หรอกกูบาดนี่ <laughs> บักฮุ่งไว้ตำเนาะพี่น้องเนาะ บักฮุ่งไว้ตำ เม็ดผักของคุณแม่ โอ้ย ไก่พี่น้องผม ไก่พอดีต้ม พอดีต้มพี่น้อง ไก่พอดีต้มคือหยัง สอบละ 20 บาท บักแตง บักแตงสอบละ 20 บาท อันจักบาทล่ะครับนี่
5 ชิ้น 20 ครับผม
ข่อยเพียกข่อยสิเอาตอนเดียวนี่แหม
ไอ้ไส้กรอกนี่ชิ้นละ 10 บาทครับ
เอา บักแตงอยู่หั่นคุณแม่ บักแตงอยู่ต่อหน้าเจ้านั่นล่ะ ได้หยังโก ไปมานี่ มานี่
ไปหยังมา
เจ้าเคยจุไส้ตันบ่ เจ้าเคยกินไส้ตันบ่
ใส่หยัง ใส่หมูน่ะ
เออ
ห้วย อย่าเฮ็ดไปทั่วหลาย
ตับเด้ ตับเด้
บ่ บ่
เดี๋ยวยังไปเฮ็ดคลิปเรียวๆ สั้นๆ ก็ได้ เอา สุดท้ายท้ายสุด บ่าวมีสิพามาหาแม่ปิงปองแน่นอน แต่ว่าเชียนคูน บักหมากก็เห็นแล้ว เชียนคูนก็เห็นแล้ว ภูก็เห็นแล้วพี่น้อง เป็นตลาดแบกอดินของคุณแม่ หาโต๊ะให้เราดีๆ บ่าวมีเคยหาแล้วเด้ นั่งดีๆ คุณแม่สูงๆ บ่เอาแล้วว่า แบบนี้ ลึงชิ้นแบบนี้ นี่ เอาเคาะแล้วพี่น้องผม เคาะแล้ว ตับเด้อ ตับเด้อ พี่น้อง หลังจากที่เราเปิดขายมาได้ประมาณ 10 กว่าปี ครกเราแตกไปปีละประมาณ 10 กว่าหน่วยพี่น้อง ไปพี่น้องผม ก่อนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิมาประกาศแล้วเฮาสิไอ้นี่ ได้หยังเย็น บ้า เอา ส้มงัว ห่อละเท่าไหร่ครับ
ห่อละ 20 บาท
ห่อละ 20 บาท โอ้ย คันแม่นผ่านมาจากสองหมู่ โอ้ย อันนี้อิหยังนี่
หมกปลาซิวปิ้ง
หมกปลาซิวปิ้ง หมกปลาซิวพี่น้อง
แม่ไข่
อุ้ย เป็นตากิน
บักนาวก็ 10 บาท 10 บาท
อ่ะ ซี้นมาแล้วพี่น้อง เป็นจังใด เขียงซี้นแม่ปิงปองเฮา อ่ะ เป็นสันเบิดเนาะครับเนาะ แบบพลอยๆ จุกำลังดีเลยเนาะแม่ปิงปอง
จ้า
เฮ็ดแจ่วมา โอ้ย แจ่วอยู่เฮือน มันก็เฮ็ดบ่ยากดอกหว่า เฮ็ดมาให้แม่ปิงปองซอยให้จักร้อย ซอยค่ายเขียงจุอยู่นี่คือสิแซ่บดี เดี๋ยวสิจัดให้อีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวสิจัดให้อีกคลิปหนึ่ง ซอยตอนใหญ่ๆ เด้อแม่ปิงปองเด้อ บาดที่นี่ก็สิจุพี่น้องผม กับเขียงเนี่ยปิงปองเอาเป็นหน้าปกซะ เอาเป็นหน้าปกพี่น้องผม กับเขียงเนี่ยแม่ปิงปองเฮาขายซี้น ครับผม ปิ้งกบ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีก็ไปใส่มาให้เบิ่งพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมี เดี๋ยวสิไปใส่เบ็ดกบ อ่ะพี่น้องผม ปิ้งกบใหม่ๆ ปิ้งกบใหม่ๆ พี่น้อง เดียละดาบอยู่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้อง เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ผิดพลาดประการใดบ้างขอโทษขออภัยพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายยังมาบ่ทันเบิด ลูกคงลูกค้าก็ยังบ่ทันได้มากันเบิด แต่บ่าวมีถือโอกาสมาก่อนเย็นนี่บ่ทันถึง 6 โมงเช้า แต่ว่าพี่น้องเบิ่งฟ้าเบิ่งใด บ้านบ่าวมีมันแจ้งไวเนาะครับเนาะ เฮาก็ว่ากันบ่ได้ละ เอ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง เบิดคู่แนวละที่พาเบิ่งก็ได้